ล่าสุดหมอดูดังระดับประเทศถึงขั้นด่ากูแล้วนะ หมอดูดังระดับประเทศลูกศิษย์ส่งมาให้กูดูกูอ่านก็ตกใจเหมือนกันนะด่ากูว่าเด็กเมื่อวานซืน กูตกใจมากนะ กูก็เลยตอบไปว่าอ๋อมึงก็แก่กะโหลกกะลาเหมือนกัน มึงด่ากูเป็นเด็กเมื่อวานซืนมึงก็แก่กะโหลกกะลาพอกัน กูบอกแล้วนะอย่ามาด่ากูอย่าให้ต้องถอนงอกกัน งอกมึงเนี่ยมีแต่ความเลวความชั่ว เพราะฉะนั้นอย่าให้เด็กต้องถอนงอกทำตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้น่าเคารพนับถือ ทำตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้สมกับครูบาอาจารย์ในการที่มึงสอนมึงทำอย่าเที่ยวตำหนิติติงละลานชาวบ้าน ไม่ใช่เรื่องของมึง กูพูดทุกอย่างตามหลักสัจจะความจริงกูพูดทุกอย่างตามหลักคำสอนพระเจ้า มึงปฏิเสธทุกอย่างในหลักคำสอนพระเจ้ามึงไม่ได้เอาหลักคำสอนพระเจ้ามีแต่แอบอ้างเอาคำว่าพระเจ้าอยู่เหนือสุดแต่ทำเดรัจฉานวิชา ศึกษาแต่ศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าปฏิเสธ ไม่มีอะไรเลยที่มึงสอนออกมาจะเป็นหลักคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะ แต่มึงมีหน้ามาตีกูด่ากูว่าเป็นเด็กเมื่อวานซืน ศึกษาธรรมะไม่ละเอียดละออไม่ปฏิบัติตามธรรม ไม่มีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์กูคือพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์กูมีไม่ใช่ไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นครูกู พวกมึงมีครูคือพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ไม่มี อย่ายุ่งวุ่นวายกับกูเลย มึงสู้ความจริงกูไม่ได้หรอก ถ้าแน่ก็มาคุยกันถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่มึงรู้ มันสามารถเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าที่กูพูดตามหลักคำสอน จัดได้นะ กูจะเอาความจริงไปฟาดหน้ามึง กูจะเอาความจริงไปถอนงอกมึงเพราะมึงด่ากูว่าเด็กเมื่อวันซืน กูจะเอาความจริงไปตีหน้า ความเป็นผู้ใหญ่กะโหลกกะลาแก่กะโหลกกะลาแบบมึง เอาตามนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่ากูหงอไม่พูดเลย อันนี้กูไม่ได้ตอบโต้หรือไม่ได้อะไรแต่สิ่งที่มึงพูดมันเป็นการสำลอกสันดานความเลวความชั่วออกมา แทนที่จะอยู่ดีๆอยู่สงบสงบเงียบๆแต่ดันสำลอกความเลวความชั่วสันดานออกมาคือการกระทำหรือคำพูดคำวาจาของมึงเอง คิดดีๆนะ จะพูดจะเถียงกับกูคิดดีๆก่อน กูพูดทุกอย่างตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริง กูพูดตามหลักสัจจะความจริงของสัมมาสัมพุทธะ มึงพูดทุกอย่างอยู่บนความเชื่อไม่มีหลักสัจจะความจริงเลยแม้แต่ประการเดียว สิ่งที่มึงพูดออกมาเรียกว่าแสงหิ่งห้อยสิ่งที่กูกำลังพูดอยู่เรียกว่าแดดแสงตะวัน แสงหิ่งห้อยกับแสงตะวันนะคิดดีๆ แล้วด่ากูไม่ได้โพสต์เดียวนะ ถ้าด่ากูโพสต์เดียวกูจะไม่ว่าเลย ไอ้โพสต์ยาวๆอะนะลูกศิษย์ส่งมาให้กูดูกูเฉยๆมากเลยกูไม่รู้สึกอะไรเลยกูแค่ตกใจนิดๆกูไม่คิดว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนนับหน้าถือตามากขนาดนี้จะใช้วาจาชั่วหยาบเช่นนี้ในการตำหนิติติงคนอื่น กูไม่คิดเลยจริงๆตอนแรกกูคิดว่าโพสต์เนี่ยจะจบไปนะกูก็เฉยๆมีคนส่งให้กูดูอีก จนกูต้องเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลายโพสต์มาก หลายโพสต์มากที่พูดแขวะกูอะไรกูสารพัดหลายโพสต์มาก กูต้องจัด ไม่จัดไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้ เดี๋ยวเหิมเกริม เขาพูดถึงใครคะใครคะพวกมึงก็สารแหน่แล้วเกินใครคะใครคะ สู่รู้สารแหน่ จะต้องรู้ให้ได้ว่ากูด่าใคร สารแหน่จริงๆ กูมหัศจรรย์ไทยแลนด์มึงรู้ป่ะอะไร กูจะพูดให้มึงฟังนะสิ่งที่กูตลกปกฮามากที่สุดคือ ทุกวันเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าว่า คนเนี่ยกลัวกูมาก นี่คือสิ่งที่กูแบบมหัศจรรย์มาก กลัวกู กลัวคนเนี่ยกูเนี่ยแล้วมึงดูสภาพกูนะ หัวล้าน ตัวดำ ผอมๆกระลองกระลอง ถือกระโถนใบหนึ่ง เป็นอาวุธกลัวกู เนี่ยกลัวกูกลัวเลยมึงดูสภาพกูน่ากลัวไหมเนี่ย มึงดูเอา เนี่ยถ้ากูทำอย่างเงี้ยกลัวไหมน่ากลัวไหมน่ากลัวมาก โคตรน่ากลัวเลย สิ่งที่มหัศจรรย์รู้ไหมใครที่กลัวกูหมอดู ร่างทรง คนทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา พระดูดวงพระร่างทรงพระทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามึงจะดูเลยนะว่าคนที่เกลียดกูจะอยู่ในเวนี้หมด มันกลัวกูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูเอาความจริงพูด เพราะกูเอาความจริงออกมาประจาน เพราะกูเอาความเลวความชั่วออกมาเปิดเผยต่อหน้า ทำให้อะไรรู้ไหมทำให้พวกมึงอ่ะลืมหูลืมตา ทำให้พวกมึงหูตาสว่างทำให้พวกมึงฉลาดทำให้พวกมึงรู้ว่าอะไรเป็นกลลวงกลหลอกทำให้มึงรู้ว่าอะไรเป็นความเห็นผิด ทำให้มึงรู้ว่าตามหลักสัจจะความจริงและเหตุผลตามหลักคำสอนพระเจ้าเป็นยังไง มันเลยกลัว ก็เลยเริ่มอะไรเริ่มด่ากูเริ่มเกลียดกูเริ่มบูลลี่กูเริ่มแอนตี้กูเริ่มต่อต้านกู แปลกไหม คนที่กำลังขวนขวายในการปกป้องพระศาสนารักษาพระธรรม ทำให้คนเลิกงมงายไร้สาระปัญญาอ่อนไปตามดวงชะตา ราศี เวทมนต์คุณไสย สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเบิดแว่นเวียนเทียนทำพิธีซัดแก่ซัดลำบูชาไฟ แล้วจ่ายเงินจ่ายทอง กลัวกู กลัวกูกับน้ำไหลไฟดับถึงขั้นร่างทรงจะเริ่มขอดีเบตกูออกทีวี กูไม่กลัวนะกูรับ แต่ถึงเวลาต่อหน้านะกูไม่ด่าหรอกกูเอาความจริงไปฟาดอย่างเดียว มึงจำไว้นะกูรู้จักกาลเทศะ เวลากูคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กูยกมือไหว้ เขาไม่ใช่ลูกศิษย์กูแม้จะเด็กกว่ากูกูก็ยกมือไหว้ มึงจำเรื่องนี้ไว้อย่างหนึ่ง ใครเกลียดกูกูก็ยกมือไหว้เวลาเจอต่อหน้ากูจะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใคร แม้เขาจะเกลียดชังกูขนาดไหนแม้เขาจะรังเกียจรังงอนกูขนาดไหนกูก็ยกมือไหว้เขาและกูไหว้ก่อนด้วย อยู่ต่อหน้ากูจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่ด่าไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูจะสำรวมระวังที่สุดเท่าที่จะทำได้ กูจะมีหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์ความสุภาพเรียบร้อยตามฐานะกาลเทศะที่กูต้องอยู่ในบริบทนั้น แต่ในไลฟ์สด กูใส่เต็ม กูจัดเต็มเพราะอะไรนี่คือเวทีกู นี่คือสไตล์การสอนกูนี่คือวิธีการแก้ไขความเห็นผิดของกูนี่คือการฉะปะชาดะ ในการทำลายอีพวกเดรัจฉานวิชา กูจะทำลายให้หมด กูบอกแล้วกูเกิดมาเพื่อทำลายล้าง ทำลายอะไรทำลายกิเลสในใจมึง ทำลายอะไรทำลาย เดรัจฉานวิชาที่พวกมึงมีความเห็นผิดกันอยู่กูจะเกิดมาเพื่อทำลาย กูจะไล่เอากระโถนเนี่ยทำลายสันดานชั่วๆเร็วๆของมึง และกูจะไล่ทำลายอีเดรัจฉานวิชาทั้งหมดกูไม่ได้ทำลายหมอดูนะกูทำลายศาสตร์วิชา เพราะอะไรมันไม่ใช่สัจจะความจริง ดังนั้นเวลากูด่า กูชี้โทษ กูตำหนิติติงกูไม่ได้ตำหนิติติงที่ตัวหมอดู กูตำหนิต่อศาสตร์กูตำหนิต่อความเลวความชั่วกูตำหนิต่อพฤติกรรมการกระทำที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการทำให้คนมีความเห็นผิดนี่ต่างหากที่กูตำหนิ คนที่พูดด่ากูเนี่ยนะหมอดูระดับประเทศเนี่ย บอกว่ากูเนี่ยใช้การโกหกคำโต บอกว่ากูเขาเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่กูเนี่ยด่าเขา เอามาให้ดูหน่อยกูฝากไปหน่อยนะ ใครที่รู้ฝากไปบอกหน่อยเอาวิดีโอที่กูด่าเขามาให้กูดูหน่อย แล้วพูดว่ากูโกหกคำโตที่กูไม่เคยด่าเขาเอามาให้กูดูหน่อย ถ้ามีวิดีโอที่กูด่าเขาจริงๆไม่นับอันนี้นะเพราะอันเนี้ยกูด่าแล้ว อันนี้นับไม่ได้นะเพราะกูกำลังด่าอยู่ไม่ต้องนับอันนี้กูหมายถึงก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ากูเคยด่าเขาไปเอามา ถ้ากูด่าเขาจริงเอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาแล้วด่าเขาจริงบริภาษเขาจริงกูจะก้มขอโทษตรงนี้เลย กูจะขอโทษตรงนี้เลย เพราะกล้ากล่าวตู่กูว่ากูโกหกคำโต กูเคยเอ่ยชื่อเขาจริง เอ่ยชื่อจริงเลยยอมเลยเอ่ยชื่อจริงเอ่ยว่าอะไรขออนุโมทนากับอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะโอ้ยดีมีประโยชน์มากเลยเพราะอะไรเพราะเขาอนุโมทนาบุญมาเขาร่วมทำบุญมา 20,000 บาทตอนที่กูทำบุญถวายหลวงพ่ออินถวาย 1.5 ล้านถวายวัดป่านาคำน้อย เขาร่วมมา 20,000 กูเอ่ยชื่อเขาเพราะต้องการอนุโมทนาสาธุกับเขาที่เขาร่วมในการบริจาคมา นั่นแหละคือการเอ่ยชื่อและเอ่ยในทางที่ดี ไม่ได้เอ่ยในทางที่เสียหายเลย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจใหม่ถ้ามีคลิปนั้นส่งมา กูจะอัดวิดีโอขอโทษ กูเป็นคนไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีมานะทิฏฐิกูสามารถยกมือไหว้ขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจได้เลยถ้ากูบริภาษจริง